ช่างจีวรมีคำตอบให้นะครับผมว่าทำไมลู่วิ่งไฟฟ้าถึงมีไฟฟ้าสถิตถึงมีไฟดูดถึงมีไฟช็อตแป๊บๆบ้างบางทีรู้สึกแบบเสียวๆเลยนะฮะบางคนถึงกับไม่กล้าใช้เลย ส่วนใหญ่เนี่ยที่มันเป็นไฟแป๊บๆไฟช็อตเราแป๊บๆเนี่ยจริงๆไม่ใช่ไฟช็อตนะครับหรือไม่ใช่ไฟดูดอะไรที่แบบเกิดอันตรายนะฮะมันจะเป็นเพียงแค่ไฟฟ้าสถิตที่เกิดจากการเสียดสีของสายพานแล้วก็ไม้กระดานของลู่วิ่งนะฮะเลยทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตไม่เกิดไฟฟ้าสถิต อุ้ย ไฟดูด ใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างครับกำลังเตรียมตัวจะมาออกกำลังกายชุดพร้อมรองเท้าพร้อมเลยแต่พอขึ้นมาบนเครื่องจับตรง heart rate เท่านั้นนะครับแล้วเจอไฟดูดไฟช็อตไฟสถิตที่อยู่กับลู่วิ่งไฟฟ้าถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเสียอารมณ์ไม่อยากออกกำลังกายเลยช่างจีวรมีคำตอบให้นะครับผมว่าทำไมลู่วิ่งไฟฟ้าถึงมีไฟฟ้าสถิตถึงมีไฟดูดถึงมีไฟช็อตแป๊บๆบ้างบางทีรู้สึกแบบเสียวๆเลยนะฮะบางคนถึงกับไม่กล้าใช้เลยผมจะบอกแบบนี้ครับว่าลู่วิ่งไฟฟ้าเนี่ยครับผมครับเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีไฟแรงสูงอยู่พอสมควรแต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่มันเป็นไฟแป๊บๆไฟช็อตเราแป๊บๆเนี่ยจริงๆไม่ใช่ไฟช็อตนะครับหรือไม่ใช่ไฟดูดอะไรที่แบบเกิดอันตรายนะฮะมันจะเป็นเพียงแค่ไฟฟ้าสถิตที่เกิดจากการเสียดสีของสายพานแล้วก็ไม้กระดานของลู่วิ่งนะฮะเลยทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตนะครับผมไม่ได้อันตรายอะไรแต่ว่าบางทีเราโดนแบบผิวๆเผินๆเนี่ยมันก็สะดุ้งได้นะครับทุกคนบางคนกลัวครับว่าเฮ้ยมันเป็นไฟดูดหรือเปล่าเครื่องมันมีปัญหาหรือเปล่าจริงๆช่างจีวรจะบอกว่ามันมีวิธีการเช็คแล้วก็มีวิธีการแก้ไขนะครับเบื้องต้นให้ลูกค้าหรือคุณที่กำลังเข้ามาดูคลิปนี้อยู่นะครับสังเกตกันครับว่าทำไมลู่วิ่งคุณถึงมีไฟฟ้าสถิตหรือไฟดูดแบบนี้เบื้องต้นไปเช็คที่ปลั๊กกันเลยไปที่ปลั๊กของบ้านตัวเองก่อนครับว่าบ้านตัวเองเนี่ยมีปลั๊กที่มันเป็นแบบมีสามรูที่มีสายดินที่มีสายกาวด้วยหรือเปล่าถ้าไม่มีสามรูนะครับให้จำไว้เลยครับว่าบ้านคุณไม่มีสายดินหรือไม่มีสายกาวนั่นเองวิธีการแก้ไขก็คือคุณอาจจะต้องต่อสายกาวเพิ่มนะครับอันนี้คือวิธีการแก้ไขจากวิธีที่หนึ่งนะฮะวิธีที่สองก็คือต้องมาดูครับว่าโครงสร้างของลู่วิ่งเนี่ยรุ่นนั้นมีสายดินหรือสายกาวต่อพ่วงลงดินให้หรือเปล่าเพราะไฟฟ้าสถิตที่อยู่บนเครื่องเนี่ยจะไหลลงไปกับสายดินนะครับจะไหลลงไปกับสายกาวลงไปในดินเพื่อที่จะไม่ให้เกิดไฟฟ้าสถิตต่อให้มีก็มีเล็กน้อยนะฮะเพราะฉะนั้นหากคุณที่เจอกำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่วิ่งบนลู่วิ่งแล้วเจอไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าสถิตเนี่ยเบื้องต้นให้เช็คตามที่ผมบอกนะครับหรือถ้าทำไม่ได้ให้ช่างไฟหรือช่างหรือคนที่มีความรู้ในการแก้ไขปัญหาแก้ไขปัญหาเรื่องของไฟลงกาวไฟช็อตไฟดูดไฟฟ้าสถิตให้คนที่มีความรู้เข้ามาแก้ไขนะครับช่างจีวรก็เป็นหนึ่งในนั้นที่สามารถเข้าไปแก้ไขปัญหาให้คุณได้นะครับเรื่องฟิตซ้อมเป็นหน้าที่ของคุณลูกค้าเรื่องลู่วิ่งไฟฟ้าไว้ใจช่างจีวรนะครับสวัสดีครับ